สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมกิโน่ครับก็วันนี้จะพามาเที่ยวหนึ่งวันนะผมก่อนเปิดเทอมก็คือวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดแล้วพรุ่งนี้วันที่หนึ่งแล้วก็ก่อนเปิดเทอมนะผม เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าวันนี้ผมจะไปเที่ยวไหนบ้างแต่มาตอนนี้ก็สามโมงกว่าแล้วครับไม่ทันเลยจริงๆจะมาเช้าแล้วฝนจะตกอีกไม่รู้จะเป็นยังไงครับผมแต่จะถ่ายให้ดูนะเมื่อกี้ก็ถ่ายเก็บบรรยากาศไปนิดนึงสวยมากตรงนี้สวยนะครับผมตรงนี้ก็เหมือนเอาหินมา ถมไว้ให้มันเป็นปากมั้งให้มันเป็นปากปากทางเข้าอ่ะ กั้นไว้ เนี่ยเห็นปะมันกั้นคลื่นกั้นอะไรอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวเดินเดินไปดูระวังนะหลุม ก็ เดินตามหินไปเรื่อยๆเนี่ยครับแต่แบบ ก็นะ มันก็ไม่ได้เป็นดินนะนะจริงๆมันเป็นหินมากองกันแล้วเขาก็เอาดินมาแปะข้างบนนะนะก็ฝั่งนู้นจะเป็นอีกแถบนะตรงนี้น้ำใสมากเลยครับถือว่า แปลกดีครับแถวนี้ ไปแล้วครับผมโดนนี่มีเรือด้วย เดี๋ยวผมถ่ายเรือให้ดูดีกว่า อยู่ไหนนะน้องเรือ นี่เรือ เออ เป็นวิวสวยนะตรงเนี้ย นี่ วิวสวยจัดเลย นี่เป็นทางเข้านะผมเข้ามาแล้ว ลงมาถึงแล้วผมก็อยู่ตรงนี้แหละตรงสนามนี่แหละครับ นี่ผมที่ที่ผมมาเที่ยวนะ ก็จะเป็นที่นี่แหละครับ ครับผมตอนนี้ก็ถึงที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะพา ดูว่าผมว่าที่นี่มันมีอะไรบ้างให้ดูนะ คนเยอะมาก มีคนอยู่แล้วเมื่อกี้มีพี่คนหนึ่ง สวยๆอยู่ตรงนู้นถ่ายรูปอยู่ เดี๋ยวพาเดินไปดูครับผมที่นี่มีอะไรบ้าง พาเดินขึ้นไปข้างๆฝั่งนู้นดีกว่าทางนี้ขึ้นไม่ได้ จะพามาดูวิวเฉยๆเดี๋ยวถ่ายดู นี่ข้างหน้าปราสาท ทางเข้าอยู่ตรงนี้มีคนแต่งชุดฮาโลวีนด้วยวันนี้วันฮาโลวีน นี่ผมทางขึ้น ทางนี้สวยมากดูตรงนี้ดิ ทำแบบเอา เถาวัลย์มาล้อม โคตรเท่ อะไรเงี้ยปะมีคนใส่ชุดฮาโลวีน ตรงนู้น ไปกันเลย ฮึบ ขึ้นขอบก่อน แต่ปราสาทนี้จัดฮาโลวีนนี่คือ สยองนะ ว่า ได้มามีคนแต่งแต่คูลามาเต็มเลย โอ้ ต้องหนัก เดินทางขึ้นแล้ว ทางนี้ก็มีเคาน์เตอร์ จริงขึ้นมาบนทางนี้ได้มี เป็นที่บนขึ้นมา ไป นี่ที่ผมจองไว้ก็เดี๋ยวพาไปดูข้างใน ทางเข้า โอ้ สวยมากข้างใน ที่พนักงานเขาพาเดินไป เจอครับ เจอหน้าเวที ครับตรงนี้ใช่ไหมครับ เจอแล้วขอบคุณครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้หน้าเวทีครับผม ฝั่งนี้ ผมพูดอะไร นี่ป้าผมป้าผมอยู่นี่เอ้ยอันนี้พี่ผมเดี๋ยวให้ไปดูวิวของผมตรงนี้ นี่ครับผมวิวข้างล่าง ตรงนู้นก็สวนน้ำ ตรงนู้นไกลๆเลย น่ะเห็นเปล่า นี่ก็บรรยากาศข้างบน ข้างล่าง แล้วตรงนี้ก็ ข้างล่างครับผม มีสาวเต็มเลย <laughs> แอบแอบส่อง เนี่ย ก็ ส่วนใหญ่ก็มาเป็นคู่ครับผมก็ โอ้ ก็ส่วนใหญ่ก็มาเป็นคู่ผมก็เงาเงาไปตามตามสภาพครับผมโสด นี่เลย แต่วิวตรงนู้นสวยมากเป็นทางเข้า นี่พี่ผมมาแล้ว
ทำอะไรอ่ะ เข้ามาได้เข้ามาได้
นี่ <laughs> เข้ามาได้
เฮ้ยจีโน่ นี่ภาพนี้สวยภาพนี้เนี่ยเนี่ยถ่ายเขาอยู่นี่เห็นไหมเนี่ยสวยเนี่ย
อุ้ยชน เอา
ยืนคู่กับจีโน่แป๊บนึงขอรูปหนึ่ง
สวยนี่วิวสวยมาก
บรรยากาศดีมากไหนหนูเอารูปไหนให้มันไป
นี่นี่นี่ <laughs> อยู่ข้างล่างพ่อกับแม่ผมไหน
เออถ่ายได้ไหน
ดูดูซูมซูมซูม
ไม่ถ่ายได้สามคนแล้วถ่ายหน่อย
ตอนนี้ก็ ถึงข้างบนแล้วขึ้นมานั่งแล้วโต๊ะอยู่ตรงนู้นอย่างที่ถ่ายมาตอนเดินเข้ามาตอนแรกครับผมก็บอกแล้วว่าวิวที่นี่เนี่ยสวยมากเลยครับผมที่นี่คือเอ่อคาซิโอดิเบลาจิโลดิเบลาจิโอไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะแต่เท่าที่ผมดูก็ประมาณนี้แหละบอกเลยสวยมากเขาทำเป็นวิวอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนนี้ก็พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วครับผมเดี๋ยววิวนี้อยากถ่ายเก็บไว้สวยป่ะในกล้องวิวนี้สวยมากก็เดี๋ยวลองถ่ายดูแล้วผม
Taking just be. Don't take it. Taking just don't take and live.
เดี๋ยวหลังจากนี้นะเพื่อนๆอยากให้ผมไปเที่ยวไหนก็สามารถบอกกันได้ครับผมอาจจะไปทำคลิปสวนน้ำไว้ครั้งอื่นไม่เปิดวันนี้แล้วมันก็จะเปิดพรุ่งนี้ซึ่งพรุ่งนี้ผมก็กลับไปเรียนแล้ว <laughs> ก็คือไม่ได้ครับผมก็เดี๋ยว รอคลิปนี้เป็นคลิปเที่ยวหนึ่งวันนะผมก่อนจะเปิดเทอมนะไม่ได้หนึ่งวันดิ คลิปเที่ยวครึ่งวันนะผม <laughs> เหมือนก็หนึ่งวันแหละโอเคก็ก่อนเปิดเรียนนะผมวันหนึ่ง ข้างนอกฝนตกเลย มองไม่เห็นเลยเลย ครับผมก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ครับผมก็วันนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวไหนเยอะเลยเพราะว่ายังไงดีฝนมันตกครับผมแล้วก็มามืดแล้วด้วยแล้วก็พรุ่งนี้ก็ต้องเรียนแล้วผมก็ต้องรีบกลับนะก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกด like กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับผมก็สำหรับครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้โมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
Soaking in moments we live in, yeah. You got the nerve to be on me, faking your life for the I G. If you got my number, don't add me, 'cause baby, I'm on hiatus. I'm on hiatus. I'm